โอ้โหพี่น้อง ดอกพลูมากๆและก็หอมมาก นะ เนี่ย ดอกสีขาวๆฮะ ดอกสเลเตหรือว่ามหาหงส์ เมื่อคืนน้าเล็กก็ ถ่ายให้ชมดอกไม้ยามค่ำคืนกันนะ ถ่ายคู่กับ พระจันทร์ สวยงามจริงฮะ เช้ามาก็ต้องรีบเก็บภาพนะ ก่อนที่มันจะเหี่ยว นะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าจิบกาแฟชมสวนนะ ชมธรรมชาติกัน จิตใจผ่อนคลายกันหน่อยนะ นี่ ไม้ใบสวยๆเนี่ย เลี้ยงในน้ำเนี่ยจะถือว่า ทนดีเหมือนกันนะเจ้า พัดโบก น้ำหรือว่าพัดโบกริ้วทอง สวยจริงฮะ แล้วก็เป็นพวก ตระกูลบอนนะเนี่ย เลมอนลาม สวยๆนะแบ็กเมจิก นี่แหละเลี้ยงแบบน้าเล็กนะฮะ เลี้ยงกับน้ำเนี่ยไม่ต้องดูแลกันเยอะ เพราะถ้าเลี้ยงแบบไอ้พวก บอนสีทั่วไปที่เขาเลี้ยงกันนะ อันนั้น พอหมดหน้าน้ำก็ ฝังตัวอยู่ในดิน เป็นหัวอย่างเดียว นับวันก็จะเหี่ยวลงเหี่ยวลงเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยเลี้ยงแบบนี้ดีกว่า เนี่ย สวยงามฮะ พวกโคโลคาเซียพวกไง อย่างนี้แหละ เนี่ยใบสวยงามกระดูกใบสวยงามฮะ เนี่ยเป็นถ้วยสวยๆชื่นใจเลยฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ฝนตกมาน้ำค้างตกมาก็จะมี น้ำขังอยู่ ส่วนตัวนี้ อันตรายหน่อย นี่แหละ เห็นไหมรังแตนนะให้ดูรังแตน มีรังแตนด้วย ก็ต้องระวังฮะ เราเลี้ยง ไม้เลี้ยงอะไรก็ต้องหมั่นสังเกต ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ ตาตูบตาบวมกันนะบางคนแพ้เนี่ยโอ้โหถึงก็เข้าโรงพยาบาลเลย ส่วนตัวนั้นเป็นบอนกระดาษนะ นี่แหละ เลี้ยงพวก ใบสวยใบงามก็อย่างนี้แหละ ปล่อยให้อยู่ในธรรมชาติ ดอกหอมก็มีฮะนี่ หอมชื่นใจเลยน้าเล็กปลูก ใส่ ล้อรถยนต์ไว้เนี่ย ดินมันแข็งเนี่ยก็จะดินมันแข็ง ขุดไม่ไหว น้าเล็กไม่อยากจะไปเปลืองแรงกับไอ้พวกนี้ ก็เอาปลอก ล้อรถยนต์มาวางบนดินเลย แล้วก็เทดินใส่นะ ดินปลูกดินอะไรก็ใส่ไปก็แล้วก็เอา อันนี้ใส่ลงไป นะสเลเต ผ่านแล้งมาได้ก็โอ้โหสุดยอดแล้วก็มา ได้ฝนหน่อยเนี่ยแหละ งามเลย เนี่ยปลูกประมาณสักปีหนึ่ง เนี่ย ได้ดอกงามๆสวยๆโอ้โห เห็นแล้วมันชื่นใจฮะเนี่ย เนี่ย คือถ้าเรามีดอกไม้สวยแล้วเราไม่ได้ชื่นชมมันก็เท่านั้น นะ เรามีไม้ประดับสวยๆแต่เราไม่เคยไปชื่นชมนะ ก็ไร้ประโยชน์ สำหรับน้าเล็กเนี่ยพยายามเก็บภาพเก็บเอาบรรยากาศหรือว่า มาสูดดมความหอมของเขา กลางคืนน้าเล็กก็ถ่ายนะเมื่อคืนน้าเล็กก็มาถ่ายความสวยงามยามค่ำคืนนะ เนี่ย มันมีคุณค่านะ อย่าถามเรื่องราคานะราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่คุณค่าของเขาเนี่ย ถือว่าสุดยอดสำหรับน้าเล็ก การปลูกต้นไม้การดูแลต้นไม้ ดูแลอย่างมีคุณค่า อย่าดูแลอย่างแบบมีราคานะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ดูแลแบบมีราคาแล้วก็ พอราคาตก ไม้ก็ไร้ค่าทันที นะ แต่ถ้าเรา ปลูกแบบอย่างมีคุณค่าก็คือเป็นไม้ประดับที่ดอกสวยดอกหอม นะ บานให้ชมในยามค่ำคืน ตื่นเช้าเช้ามา รีบมาสูดดมนะ ได้กลิ่นหอมนะชื่นใจ หลายคนนะชอบเอาไป บูชาในหิ้งพระเพราะมันหอมชื่นใจ หรือ งานลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีหลายคนก็คือ เอาใส่กระทงลอยกระทงไป นะ ประดับประดากระทงสวยงาม นี่แหละ คุณค่าของเขาเป็นไม้ที่มีคุณค่าจริงๆแต่ถ้าเป็นไม้ที่มีราคาบอกยาเด็ดยาเด็ดดอกเด็ดขาดยาเอา เดี๋ยวมันจะไม่สวยไม่งาม นะ กลายเป็น ไม้ที่ ไร้ค่าทันทีนะ มีแต่ราคาอย่างเดียวแต่คุณค่า แทบจะไม่มีเลย อันนี้ได้ประโยชน์สารพัดประโยชน์เลย เนี่ยถ้าเอาไปสกัดเป็นน้ำหอมเนี่ย สุดยอดเลยครับ น้าเล็กก็มองมองว่า เดี๋ยวให้ลูกสาวจบ เกี่ยวกับเรื่องของ จบมหาลัยนะเขาเรียนวิทยาศาสตร์ ความงามเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ย จะให้ลองเอาตัวนี้ไปทำวิจัยทำ น้ำหอมอะไรเงี้ยนะ ใส่กลิ่นไม่ว่าจะเป็น ยาสระผมสบู่อะไรเงี้ย ได้นะเนี่ย เพราะกลิ่นมันหอมชื่นใจจริง เนี่ยแหละ บางอย่างถ้าเราสามารถคิดต่อยอดแล้วสามารถทำได้เนี่ย จะดีมากๆเลย เป็นไม้ที่ให้ดอกทั้งปีนะเนี่ย ดอกอื่นก็บานก็โรยไปแล้ว นี่แหละ ความสุขฮะ ชื่นใจฮะเดินชมสวนเนี่ย สับปะรดสี เล็กๆกำลังขยายเพิ่มเยอะแยะ นี่ เห็นไหม เล็กๆขยายเพียบเลย ส่วนตัวที่ไม่ขยายก็ใส่กระถางไปแขวนไป นะ ความสุขของเรานะ ตื่นเช้ามาได้ชมธรรมชาติ เนี่ย เห็นไหมเฟิร์นก็สวยงาม เราเลี้ยงไม้เรารู้จักไม้ รู้จักพฤติกรรมของไม้ว่ามันชอบยังไงเนี่ย เลี้ยงอะไรก็งามหมด นะ ริมคลองก็ปลูกเจ้า บอนกระดาษดำยักษ์ แล้วก็ เริ่มงามแล้วเริ่มโตแล้ว นะนี่แหละธรรมชาติของน้าเล็กแบบนี้แหละ นะกล้วยไม้ก็สวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้มีแต่ใบเดี๋ยวรอ อีกไม่นานจะได้ชมดอกกัน อ่ะเช้านี้ก็มาจิบกาแฟชมธรรมชาติในสวนนะ ดู ไม้ หลากหลายนะ มีให้ชมหลากหลายเลยนะเล็ก ก็เป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆบางอย่างเราก็ ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะบางอย่างเราก็ถือว่า อาจจะ เชี่ยวชาญบ้าง นะพอเลี้ยงกันมาเยอะนะ นี่แหละความสุขมาแบ่งปันกันอ่ะครับสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ